ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีหลังปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในช่วงที่แล้วมาก็ต่างคนต่างก็ไปทำธุระกันในช่วงปีใหม่นะครับ แล้วก็หลังปีใหม่ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ ช่วงนี้โอไมครอนมาแรงมากนะครับ ก็โปรดรักษาระยะห่าง แล้วก็รักษาสุขภาพกันทุกๆคนนะครับ หลังปีใหม่ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้านคุณอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันสักประมาณคลิปหนึ่งหรือสองคลิปที่แล้วนะฮะ ต่อจากนี้ไปก็คงจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ หลังปีใหม่ พอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในที่เข้ามาชมทางช่อง YouTube ของเรานะครับเอ่อขออนุญาตเอ่ยชื่อนามท่านหน่อยนะครับเอ่อคือคุณเกียรติศักดิ์กรสุขนะครับ ท่านได้ถามเข้ามาในช่องนะครับ แล้วก็ เอ่อคุณอาก็ได้คอมเมนต์ เอ่อก็ได้บอกว่า เอ่อจะตอบรับท่านนะฮะ แล้วก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับ เอ่อพระกริ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นกริ่งอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ท่านมีสะสมอยู่ แล้ววันนี้ผมเองก็ได้เข้ามาขอความรู้กับท่านนะครับ ก็จะเป็นกริ่งพระกริ่งอะไรนั้นนะครับ ก็ขอให้คุณอาเป็นคนเฉลยเองนะครับ แล้วก็โปรดอย่าพลาดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญมากๆนะครับ เป็นกริ่งอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับผมก็ขอเชิญพบกับคุณอา ท่านได้เลยนะครับผม
โอเคสวัสดีครับคุณวิทยวัฒน์และก็ท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับผม
YouTube ทุกๆท่านนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับเรา เอ่อเว้นระยะไป สัก สักสิบวันนะครับเราก็ ได้มาพบกันอีกทีหนึ่งคือวันนี้เนี่ย เอ่ออย่างที่คุณวิทยวัฒน์เรียนไว้ มี ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านถามผมมา ว่า ขอความรู้เกี่ยวกับพระกริ่งปวเรศนะครับ คุณเกียรติศักดิ์กรสุขก็
อ่า ครับผมชื่อกริ่งโปเรศนะครับ
ให้คอมเมนต์มาว่าอยากจะทราบ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมก็ จะอธิบาย นะครับถึง ความรู้และประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ให้ท่านผู้ชม ทาง YouTube เนี่ย รับชม นะครับ ว่าที่ผมที่สิ่งที่ ได้ ความรู้ที่เราได้สะสมมาจากการที่ได้เห็นกริ่งปวเรศและได้มีไว้ครอบครองเนี่ย
ครับ
จำนวน ที่ผ่านมือมาแล้วเนี่ยประมาณ เก้าองค์ แปดเก้าองค์นะครับเพราะฉะนั้น
โอ้ คุณอาได้เก็บได้ได้ครอบครองผ่านมาในมือเนี่ยประมาณ แปดเก้า
ที่
องค์ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ครับครอบครองทั้งหมดเนี่ย ห้าองค์
ห้าองค์
ครับแต่ที่ได้เห็นของคนอื่นและเห็นของที่วัดบวรนะครับองค์จริงที่อยู่ในเก๋งที่
ครับ
อยู่ในวัดบวรนะครับอันนั้นนะ
ครับ
ได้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  หยิบมาชมแล้วนะครับโอเคงานนี้เราจะได้
ครับ นี่นะครับผม
ทราบถึงเล่าถึงถึงถึง ประสบการณ์ที่ผมได้ เห็นพระกริ่งปวเรศ
ครับ
นะครับ ก่อนอื่นเราจะ กล่าวถึง พระกริ่งปวเรศท่านนิดหนึ่งนะครับคือ
ครับผม
ท่านสร้าง กรม พระปวเรศวิริยาลงกรณ์
ครับ
นะครับท่านเป็นสังฆราชองค์ที่แปด ของ บ้านเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้ สร้าง พระกริ่งปวเรศ จำวันเดือนปีเนี่ยไม่มีระบุไว้ที่แน่นอนนะครับแต่ที่เราพอจะรู้กันเนี่ยนะครับจากประเมินการ
ครับ
ในการสร้างเนี่ย
ครับ
ในปีพศประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ
ถึงพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ซึ่งในระยะนั้นเนี่ย
สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า
ครับทำไมถึงเรามาเป็นเริ่มต้นที่
ครับ
สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
ครับ
เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านเป็นสังฆราชอยู่แล้วนะครับแต่รัชกาลที่สี่ท่านเสด็จสวรรคต
ครับ
ในปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
ครับ
ยังไม่ปรากฏมีพระกริ่งปวเรศนะครับ
ครับผม
ก็แสดงว่าท่านต้องสร้างหลังจากที่รัชกาลที่สี่ท่านสวรรคตแล้ว
ครับ
แล้วมาต่อในรัชกาลที่ห้า เพราะฉะนั้นในการสร้างอันนี้ก็คือหลังจากปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
ครับ
ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ในชีวิตที่การที่ท่านจะเป็นสังฆราชอยู่นะครับ
ครับผม
ตรงนี้เรา อนุอนุมานเอาว่า ควรจะเป็น ประมาณ ต้นรัชกาลที่ห้านะครับ
ครับประมาณต้นรัชกาลที่ห้านะครับ
ครับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เศษเศษ
ประมาณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เศษๆนะฮะ
นะครับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เศษๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การสร้างพระกริ่งอันนี้เนี่ย ก็ท่านได้ตำรามาจากสมเด็จพระพันรัตน์วัดป่าแก้ว
ครับ
นะครับเป็น ตำรา โบราณ
ครับ
เกี่ยวกับการสร้างเนื้อนวโลหะที่ผมได้คุยไปใน
ที่เป็น
ตอนคลิปที่หนึ่ง
ครับผมครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยจะเป็น ต้นชนวนของที่
ครับ
การสร้างพระกริ่งในประเทศไทย
ครับ
นะครับ ต้นเหตุเลยคือเป็นจักรพรรดิของพระกริ่งคือท่านสร้าง
ครับผม
พระกริ่งเนื้อนวโลหะ
ครับ
แต่จะเต็มสูตรหรือไม่เต็มสูตรเนี่ยเราไม่ทราบได้นะครับ
ครับผม
เพราะว่าไม่มีบันทึกไว้
ครับ
เหมือนของสมเด็จสังฆราชแพรซึ่งมีผู้รู้เนี่ยยังเรายังมีผู้รู้และยังทันในเหตุการณ์นะครับ
ครับ ครับผมครับ
แต่ที่ ในการที่ท่านสร้างเนี่ย ท่านใช้ รู้จักท่านใช้วัสดุที่เป็น
ครับ
เป็นการที่ซ่อม แล้วระยะระยะนั้นเป็นการที่ซ่อมพระพุทธชินสี
ครับ
ในวัดบวร
ครับผม
ซึ่งเป็นฐานของท่านในชำรุด
ครับ
นะครับ ท่านได้เอา ฐาน ที่ชำรุดเนี่ย
ครับ
มาผสมในเนื้อด้วย
อ๋อ ครับผม
ในเนื้อของพระกริ่งอันนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งเราจะเห็นได้จาก ความเก่า ของ พระ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การสร้าง กริ่งปวเรศเนี่ยในระยะเวลาซึ่งต่างกับ กริ่งเทพโมลีเนี่ย ในระยะเวลาเนี่ยประมาณนะครับ สิบถึงยี่สิบ
ครับ
ปีนั่นเอง
ครับผม
แต่เนื้อหาเนี่ยจะดูเก่า กว่ากริ่งปวเรศมากไอ้จะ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 เก่ากว่า
ครับ
กริ่งเทพโมลีมาก
ครับผม
นะครับ และเอ่อเนื้อหาของของกริ่งปวเรศเนี่ย
ครับ
จะ แตกต่างกับกริ่งของวัดสุทัศน์
ครับ
นะครับ แต่กับสีการกลับเป็นเนื้อสีดำเนี่ยก็จะดำไม่เท่ากับของวัดสุทัศน์
อ๋อ ครับผม
และก็เป็นสีดำออกอมเขียวๆนะครับ
ครับ ครับ
ไม่มีประกายเงิน
อืม
เนื้อของท่านจะไม่มีประกายเงิน
ครับ
เหมือนกับสมเด็จสังฆราชของสมเด็จสังฆราชแพรท่านสร้างนะครับ
อ๋อครับผม จะประมาณนี้ทั้ง ทั้ง เกือบจะทั้ง เกือบจะทุกองค์เลยใช่ไหมครับ ที่คุณอาได้สัมผัสมาที่ผ่านๆมา
ทุกองค์ ทุกองค์
ทุกองค์เลยนะครับ
ครับทุกองค์
ครับ
ทุกองค์จะเป็นเนื้อนี้หมดนะครับ
อืม
และคนที่เอ่อเอ่อเอ่อเคยในเขียนในตำราหรือในในเอ่อเอ่อ เอ่อการสร้างของกริ่งปวเรศว่าสร้างสองครั้ง
ครับ
นะครับผมสังเกตจาก อาการที่ผมได้เห็นเอ่อและได้สัมผัส
ครับ
พระ กริ่งปวเรศเนี่ยเก้าองค์เนี่ย
ครับ
ในห้าองค์เนี่ยผมได้ขัดเนื้อในดูหมด
อ๋อ ครับผมโอ้
นะครับ ขัดเนื้อในตรงเกศนะครับที่เกศท่าน
ครับ
เนื้อในนี่สีเดียวกันหมด
อ๋อ ครับผม
เป็นเนื้อสีเหลืองอมแดง
ครับ
นะครับ และที่ที่ปิดก้นข้างล่างนะครับที่ก้นข้างล่างที่ว่าเป็นปิดปีทั้งทองเหลืองและทองแดงเนี่ย
ครับ
สีจากการเก่าความเก่า แต่การที่จะไปแช่น้ำก็ดีหรือการที่ใช้ถูกสัมผัสอะไรก็ดีเนี่ย
ครับผม
มันจะออกเป็นคล้ายๆเนื้อสีทองแดง
อ๋อ ครับ หมายถึงว่าเนื้อภายในเลยใช่ไหมครับ
นะครับ แต่ไม่ใช่เนื้อภายนอกดูเป็นสีทองแดง
อ๋อ ครับ
ที่ก้น
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ในตรงตรงตรงก้นเนี่ยที่เป็นสีทองแดงเนี่ยผมก็ได้ขัดขอบขอบ ของก้นอันนี้ดู
อ่า บริเวณขอบของก้นนะครับ
ครับ
ครับผม
ที่ว่าเป็นทองแดงเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นเป็นสีทองเป็นทองเหลือง
ครับ
เป็นฝาบาทหมดเลยทองเหลืองฝาบาทหมด
อ๋อ เหรอครับ ครับผม
ทั้งห้าองค์ที่ผมได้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 นั่นมาเพราะฉะนั้นผม
ครับ
เอ่อ ในความที่ความรู้ที่ผมมีเนี่ย
ครับ
การสร้างกริ่งปวเรศที่บอกว่ามีทั้งก้นทองแดงและก้นทองเหลืองเนี่ย
ครับ
มันค้านกับความที่เรา ได้สัมผัส
อ๋อ
และได้
ครับผมครับครับ
ได้เห็นของจริง
ครับ
นะครับ ผมเห็นข้างนอกเป็นสีทองแดงแต่ขัดเขาแล้วเป็นสีเป็นทองเหลืองหมดเลย
ครับ อืมครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็ จะ พูดถึงประสบการณ์อย่างเดียวที่ผม
ครับผม
ได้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 สะสมมานะครับ
ครับ
การที่ได้เห็นของเนื้อในเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันก็คือสีเหลือง
ครับ
อมแดง ขัดจากเกศของท่านนะครับ
ครับ
ได้เห็นเนื้อ หน้าใน
ครับ
เป็นเหลืองอมแดงอย่างที่เรียนเนี่ย ทั้งห้าองค์เนี่ยเหมือนกันหมด
ครับ
นะครับก็แสดงง่ายๆว่า ในห้าองค์ที่ผมได้ขัดเนี่ย
ครับ
เนื้อของท่านเนี่ยต้องมาจากเบ้าเดียวกันแน่นอน
อืมตามเอ่อตามความตามความเห็นที่คุณอาได้แบบได้สัมผัสมา
ครับ
ผ่านๆมาใช่ไหมฮะ
ครับคือถ้าเผื่อการหล่อพระกริ่ง ครั้งหนึ่ง จะได้กริ่งกี่องค์ก็แล้วแต่
ครับ
ถ้าเผื่อเนื้อในเนี่ยเนื้อในต้องเหมือนเนื้อเดียวกัน
ครับ
นะครับแต่เนี่ยเรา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 ขัดเกตดูแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันหมด
ครับ
ในห้าองค์ที่ผมไม่นั่น อีกสี่องค์ที่ผมได้เห็นและได้จับได้สัมผัสเนี่ยผมไม่กล้าไปขัดของคนอื่นเขา
ครับ ครับ
นะครับของที่วัดเราก็ไม่กล้าไปขัดนะครับ
อ่า ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็ได้ดูแต่ผิวภายนอกแต่ผิวภายนอกเนี่ย ใกล้เคียงกันหมดนะครับคือดำ
อ๋อครับผม ครับ
อมเขียว
ครับ
และไม่มีประกายเงิน นะครับต่างกับออของวัดสุทัศน์
อ๋อครับผม
แน่นอนอันนี้อันนี้เนื้อแยกกันได้ชัดเจน
ครับ
นะครับ แต่จากประสบการณ์ที่ผมได้เรียนเนี่ยห้าองค์ที่ผมได้
ครับ
สัมผัสเนี่ย
ครับ
ได้ดูเนื้อในเนี่ย
ครับ
เนื้อในเป็นเนื้อเดียวกันหมด
อืม
เพราะฉะนั้น ผมก็ยัง สรุปไม่ได้ว่าการสร้างที่มีคนพูดกันว่าสร้างสองครั้ง
ครับ
แต่จำนวนสร้างจะเป็นกี่องค์สามสิบหรือสามสิบสามองค์เนี่ย
ครับ
ผมก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ถ้าที่ผมเจอมาเนี่ยคือเก้าองค์
ครับผมก็เหมือนแบบเท่าที่ผมเคยเคยดูเคยศึกษามาก็เหมือนแบบตำราก็ของแต่ละหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบมีมีผิดเพี้ยนกันไปบ้างนะครับแต่อันเนี้ยคือเราเข้ามาศึกษากับคุณอาโดยตรงเลยนะฮะที่เป็นผู้ชำนาญทางด้านพระกริ่งโดยตรงเลยนะครับ
คือผมผม จากความที่เราได้สัมผัสจริงๆนะครับเท่านั้นแหละ
ครับ
เรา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 ถึงได้เอาตรงนี้มาพูดนะครับ
ครับผม
เราไม่ได้ไปค้านกับ ตำราหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับแต่เราอาจจะไปเจอในเก้าองค์ที่เราเจอเนี่ย
ครับ ครับ
เป็น รุ่นเดียวกันหมดนะครับอาจจะมีอีกรุ่นหนึ่งหรืออะไรก็ไม่ทราบผมไม่ทราบได้นะครับ
อืมครับผม ครับผม
แต่ที่เขียนว่าก้นว่าเป็นเนื้อทองเหลืองกับปิดก้นด้วยทองแดงกับทองเหลืองเนี่ย
ครับ
ในห้าองค์ของผมเนี่ยทองเหลืองหมด
ครับผม
ซึ่งมองข้างนอกเหมือนทองแดง
ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่าง ที่ผมได้สะสมนะครับ
ครับ
ให้ชม
ครับ
นะครับจะได้เอ่อเอ่อเอ่อท่านผู้ชมจะได้เข้าใจไปด้วยว่า เอ่อเอ่อทำไมถึงที่กริ่งปวเรศเนี่ยถึงได้ที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนคลิปที่หนึ่งว่า
ครับ
เป็นพระที่ ดูง่าย
ครับ
นะครับใครๆอาจจะว่าดูยากดูอะไรกันแล้วแต่ กริ่งปวเรศ ทุกองค์ ดูง่ายที่ดูง่ายถ้าเกิดแท้ดูง่ายเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะว่าอะไร คนฝีมือแต่ง
ครับ
รถตู่ ตัวเดียวกันหมด
ครับ
โตเท่ากันหมด
ครับ
นะครับการนั่งการ อะไรรูปลักษณ์ของขององค์พระเนี่ยเหมือนกันหมดเลยไม่มีตรงไหนที่มาค้านกันได้เลยว่ามันมาจากคนละพิมพ์
ครับ อืมครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ จะให้ท่านผู้ชมเนี่ย รู้ ว่ากริ่งปวเรศเนี่ย ถ้าเผื่อได้ได้สัมผัสแล้วจริงๆเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องยากเย็น
ครับ
ในการที่ตัดสินใจว่าอันนี้แท้หรืออันนี้เก๊
ครับผม
ทุกองค์มีโค้ดถ้าที่ผมเจอมามีโค้ด และโค้ดเนี่ยก็เหมือนกับที่โค้ดที่สมัยเนี่ยที่ พระกริ่งพระอะไรหลวงปู่ทิมอะไรต่างๆที่มีโค้ด
ครับผม ครับ
อะไรต่างๆเหมือนกันมีโค้ดให้ดูด้วย
ครับ
ซึ่งของวัดสุทัศน์ยัง ไม่มีโค้ดอะไรต่ออะไรให้ดู
ครับ
นะครับยังดูยากกว่าซึ่งฉะนั้น เอ่อเอ่อ การที่บอกว่าการที่ดูกริ่งปวเรศเราดูง่ายเนี่ย
ครับ
เอ่อเพราะเราเห็นมาหลายองค์เหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าเผื่อท่านผู้ชมหรืออะไรที่ไม่ได้เคยสัมผัสเลยเนี่ยแน่นอนครับเราจะไป
ครับ ก็ ครับผมก็คือ
จะจะไปบอกว่าดูง่ายไม่ได้นะครับ
ครับผมก็คืออย่างผมเนี่ย
ครับ
ครั้งแรกที่ผมจะได้ดูพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะครับ วันนี้คุณอามีความกรุณาที่ท่านนำออกมาให้ชมพร้อมกับผมนะครับ คอยติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ
ครับ
คุณอาต่อเลยครับ
ได้ครับเเดี๋ยวผมจะให้ชมแล้วจากการที่ชมพระกริ่งแล้วของปวเรศแล้วเนี่ย เอ่อถ้าเป็นเวลาผมจะ อธิบายถึงความแตกต่าง ของปวเรศ กับกริ่งรุ่นอื่นๆ
ครับ
ของวัดสุทัศน์นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าความแตกต่างอะไรเนี่ยเป็นยังไงกันนะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเชิญเชิญชมนะครับ นี่ครับกริ่งปวเรศครับ เอ่อผมจะพูดถึง สรีระของพระกริ่งปวเรศให้ ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะครับ กริ่งปวเรศเนี่ยเป็นกริ่งที่ มีเอกลักษณ์ในตัวเอง คือ ฐาน ฐานบัว
ครับ
นะครับบัวทั้งหมดเนี่ยมีเจ็ดกลีบ บวกบัวหลังอีกหนึ่งกลีบ นะครับเป็นแปดกลีบนะครับ
ครับครับผม
ตรงที่ฐานช่วงของฐานเนี่ย
ครับ
จะ เฉียงขึ้น
ครับผม
ตรงนี้เฉียงขึ้นนะครับจะเห็น ช่วงด้านขวามือที่เรามองเข้าไปเนี่ยนะครับซ้ายมือขององค์พระเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วงบัวของท่านเนี่ย จะ กว้างกว่า
ครับ
ช่วงซ้าย
ครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านก็ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ
เนี่ยนะครับคือเราจะเห็นชัดๆเลย
ครับ
ว่าบัวเนี่ยจะเฉียงขึ้น
บัวจะเฉียงขึ้นนะครับ
นะครับจะเฉียงขึ้นนะครับ ให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
โอเค นะครับเห็นไหมครับว่าด้านขวาเนี่ย
ครับ
จะสูงกว่าด้านซ้าย
ครับ ด้านขวาจะสูงกว่าด้านซ้ายนะครับ
ครับทุกองค์นะครับจะเป็นอย่างนี้
จะเป็นทุกองค์เลยนะฮะ
เป็นทุกองค์ ด้านข้างเรามองด้านข้างซึ่งไม่มีใครจะ สังเกตเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
คือ จะเห็นท่านนั่ง
ครับ
ท่านนั่งเนี่ยยกก้น เฉียงยกก้นขึ้น
ครับผม ก้นจะสูงขึ้นใช่ไหมฮะ
นะครับ นะครับก้นเนี่ยจะสูงขึ้นเข่าเนี่ยจะลงลงมาข้างล่าง
ครับ ครับ
นะครับเหมือนกับนั่งโยงที่ผมเคยเรียนไว้นะครับ
อ่าครับผม
อันนี้นะครับ
คือลักษณะนั่งโยงนะฮะ
ครับลักษณะนั่งโยง แล้ว ในตาทางด้านหน้าตานะครับ
ครับ
ส่วนที่ในตาเนี่ยจะอูมทุกองค์
ครับ
นะครับเบ้าเบ้าตาเนี่ยจะอูม
ครับ
นะครับ
อันนี้คือเอกลักษณ์ของของท่านเลยนะฮะของพระกริ่งรุ่นนี้เลยนะครับ
เอกลักษณ์ของของของ ของพระกริ่งนะครับ หน้าตาจะอวบอ้วนนะครับแล้วก็ โหนกในตาเนี่ยจะเป็นโหนกตา
ครับ
นะครับ ส่วนที่ผมพูดถึงการแต่ง พระกริ่งปวเรศทุกองค์
ครับ
ที่มีการแต่งจะตอกอันนี้จะเห็นเม็ดพระศก
ครับ
ด้านหน้าซึ่งจะเลือนไปบ้างนะครับ ด้านหน้าจะเลือนไปเรื่อยแต่ด้านข้างด้านอะไรเนี่ยที่ยังอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ความโตของเม็ดพระศกเนี่ย
ครับ
ของทุกองค์จะเท่ากันหมดเนี่ยครับตอก
อืมครับผมครับ
นะครับ
เห็นชัดเจนครับผม
รอยตอกนะครับเห็นชัดเจน
ครับ
ผิว ผิวสีที่ที่ที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
จะเป็นสีดำอมเขียว ไม่
เป็นดำอมเขียวนะครับครับ
นะครับไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับกริ่งเอ่อเป่าเอ่อเหมือนกับกริ่งวัดสุทัศน์ทั่วไป
ครับ
แล้วจะมีประกายเงินเนี่ยน้อยมากเกือบจะไม่มีประกายเงินเลย
อ๋อครับ ครับ
นะครับ องค์ของท่านนี่จะสีดำอมเขียว
ที่คุณอาบอกว่าเอ่อ ประกายเงินจะไม่ค่อยพบเจอเลยนะฮะ
ครับเนี่ยครับจะเป็นเนื้อ
ครับ
นั่นและอีกอันหนึ่งก็คือ มันจะมองอันเนี้ยถ้าเผื่อลงกล้องแล้วเนี่ยจะเห็นเป็นเนื้อเนี่ยเป็นใยมุ้งเลย
ครับ อ๋อ เป็นใยมุ้ง
ครับเป็นใยมุ้งนะครับ ความเก่า
ครับ
ซึ่งผมคิดว่ามาจากเนื้อพระที่เป็นฐานของพระพุทธชินสีที่ท่านได้ผสมลงไป
อ่า ครับผม เดี๋ยวจะลอง
ทำให้เนื้อ
เอ่อ ลงกล้องให้ท่านผู้ชมดูไหมครับคุณอา
ครับ
ลอง ลองดูนะครับ ลองลงกล้องดูนะครับ ว่าจะเห็นเป็น อ่า ใยมุ้งเหมือนที่คุณอาท่าน บอกไว้ไหมฮะ
ครับ ลองดูนะครับ หน้าผากก็เห็นชัดเลยครับที่หน้าผาก
อ่า นี่นะครับ
นี่ครับหน้าผากเนี่ย ยังไม่ชัด อาจะเห็นแล้วนะครับ เนี่ยนะครับหน้าผากเนี่ยจะเป็นใยมุ้ง เนี่ยเป็น ละเอียดละเอียดละเอียดนะครับอยู่ ที่ผิว
ครับ
นะครับ
อันนี้เห็นชัดเลยครับว่าเป็นใยมุ้งจริงๆนะครับ
นะครับนะครับ เนื้อพระท่านจะเป็นอย่างนี้จริงๆซึ่งในกริ่งวัดสุทัศน์เนี่ยจะไม่มีอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อครับ
ครับเนื้อท่านจะเป็นเอ่อเอ่อ เป็นเงา ประกายเงินแต่เนี่ยจะเห็นใยมุ้งเลยนะครับทุกองค์
ครับ
เอาองค์นี้องค์เดี๋ยวลองสลับอีกองค์ดีครับองค์ที่สอง
อ๋อครับ เดี๋ยวลองสลับให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ ตำแหน่งเดิม ตำแหน่งเดียวกันเลยไหมครับ
ตรงได้ครับตรงตรงหน้าผากก็ได้ครับ เนี่ย นะครับจะเห็น นะครับ ไม่ชัด
อันนี้มีแสงเข้ามารบกวนนะครับ
นะเนี่ย
อ่า นี่นะครับ จะพอมองเห็นนะครับพอดีแสงจะจ้าไปนะครับ
โอเคนะครับ พอ
ช่วงกลางวัน
ครับ แต่ถ้าเพื่อได้จับได้ลงกล้องจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นใยมุ้งนะครับ
อ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับ
ครับเนื้อเป็นใยมุ้งนะครับ เนื้อผิวท่านจะเป็นใยมุ้งเลย
นี่นะครับ
ครับ ดูองค์ที่สาม
เดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งนะครับ
เนี่ยครับชัดเลยนะครับ
อ่า องค์นี้จะชัดนะครับ เพราะว่าแสงจะเข้ามาช่วยพอดีนะครับ
ครับ
เนี่ย
โอเค
เนี่ยครับ จะเป็นใยมุ้งอย่างนี้เลยที่คุณอาบอกนะครับ
ครับ โอเคทีนี้ ส่วนด้านถาด้านปิดก้นนะครับ ที่ เราจะเห็นจาก เนื้อที่เราเห็นมองด้วยสายตาเนี่ยอาจจะเป็นทองแดง
ครับ
แต่เป็นทองเหลือง
อ๋อ เนี่ย อันนี้ที่คุณอาบอกใช่ไหมฮะว่า เอ่อ
เป็นทองเหลืองทุกองค์
เป็นทองเหลืองทุกองค์นะฮะ
ครับผมขัด แล้วผมก็เห็นว่าเป็นทองเหลือง
อ๋อครับ
ข้างในเป็นทองเหลืองนะครับ เนี่ยครับ ดูข้างนอกเนี่ยเหมือนทองแดงเลย
ใช่ครับ ผมก็ดูว่าเหมือนเป็นทองแดงเลยนะฮะ
ครับแต่เป็นทองเหลืองทุกองค์นะครับผมเทียบให้ดู
ครับ
เนี่ยครับดูแล้วเป็นทองแดงนะครับ แต่จริงๆเป็นทองเหลือง
อ๋อครับผม
เนี่ยครับผมขัด
ครับ
ขอบดูนะครับเนี่ยเราจะเห็นได้เลยทองเหลือง
อืมครับ
นะครับ
ดูดูอย่างเงี้ยดูดูเห็นเลยครับแต่ว่าถ้าดูผิวเผินน่ะจะเป็นจะเป็นทองแดงเลยครับคล้ายๆทองแดงเลย
ครับ ครับเนื้อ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 เป็นทองฝาบาทแน่นอนนะครับทั้งสามองค์มองจากข้างนอกแล้วเหมือนทองแดงนะครับ แต่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นทองเหลือง แน่นอนเลย
ครับ
นะครับผมขัดเกศสามองค์นะครับ เข้าเกศข้างบนเนี่ยนะครับผมกัด ดู
ครับ
จะเป็นเนื้อเหลืองอมแดง
อ๋อครับ
ทั้งสามองค์ ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะผมเกรงว่าจะยาวเกินไป โปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับต่อเนื่องได้เลยครับขอบพระคุณครับ